ตามมาดูน้ำไผ่นะคะ ที่ลุงได้เจาะไว้เมื่อคืนนะคะ ตอนเวลา3 ทุ่มนะคะ อย่างที่ลุงบอกนะคะ ลุงบอกว่าจะล้นนะคะ ก็ มาดูว่าล้นไหมคะ ซึ่งล้นจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ อันนี้เป็นขวด5 ลิตรนะคะ น้ำสะอาดมาก เขาก็ หยดติ้งติ้งติ้งลงมานะคะ อันนี้ถ้าเราเจาะทุกวันนะคะ แต่เราจะไม่ซ้ำที่เดิมนะคะ เราก็จะได้น้ำบริสุทธิ์นะคะ จากน้ำไผ่นะคะ เอาไปดื่มนะคะ ซึ่งก็จะมีจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ อยู่ในน้ำไผ่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวนี้จะต้องเก็บ ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเขาจะเสียเร็วนะคะ สรรพคุณนะคะก็ ช่วยเรื่อง นิ่วในไตแล้วก็ เป็น น้ำยาบ้วนปากนะคะได้นะคะ ล้างผักสะอาด แต่สำคัญนะคะนี่จะเอาไปดื่มเป็นน้ำไผ่นะคะ ใสมาก เป็นน้ำจาก ต้นไผ่นะคะ ตอนนี้เขาก็หยุดแล้ว ไหลก็คงได้ไม่มาก ค่ะ เราอยากได้น้ำดื่มสะอาดนะคะ แถมมีประโยชน์นะคะ ใครมีต้นไผ่ก็ สามารถเจาะ น้ำไผ่ได้นะคะ Bamboo Water ได้ไผ่ทุกชนิดนะคะ แต่ เห็นว่าไผ่ลืมแล้งนี่จะมีน้ำเยอะนะคะ น้ำไผ่ค่ะ ดูความใสของน้ำไผ่นะคะ ใสมากเลยค่ะ เก็บใส่ขวดเล็กขนาด 600 ml นี้ได้ 20 กว่าขวดนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาเข้าตู้เย็น